ซอยกันทำมาหากิน
สบายดีอีกรอบนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเก็บผักมานึ่งมาต้ม เอ้า เอ้า โอ้ยเนาะ ปล่อยเขาไปมีอนาคตที่ดีเถอะเฮ้ย <laughs> โอ้ย สะท้อนแสง
โอ้โห จนไล่ที่เข่าหัว วันนี้เราจะกินแบบมังค่ะ มังสวิรัตินะคะ เราจะกินผักกินหญ้า ไม่กินของที่มีชีวิตนะพี่น้องเอ๋ย
มันก็อย่าชุดลงไปอยู่อ่ะ
เก็บผักไปลูกกิน มาหน่อยไปใส่มาแล้ว
มื้อนี้จักเอาไป
ใส่หมด เมียเขาของนี้
ขอดื้อๆ หรือมาทำให้ตุ้ยใจแตกกระจายเนาะ
แม่เสี่ยวเจ้ายังบ่เคยใจแตกหวะ เจ้ายังบ่
สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเข้าสวน
ผักพี่น้อง เข้าสวนเอาผักไปลวกกินเที่ยงนะคะวันนี้
ใครสวยๆ เธอเอาเลยค่ะ ของเรานี่ นี่ของเรานี่ นี่ของเราเก็บนี่
เหรอ อันไหนที่มันสวย
นี่ของเราเก็บนี่ ต้นที่มีดอกเหลืองนะเอาเลย
เหรอ
จะแก่ เออ ตัวนี้ลำไยนี่เอาเลย นี่จะน่ากิน
น้องไม้ฝากโทรเพกหน่อย โอ้ โทรศัพท์หน่อย บ้านเฮือนเคียงกัน
นี่เฮ้ย ตัวนี้ก็สวย นี่ดอกมันออกแล้วนี่ เอาเลย
ทุกวัน
ตัวไหนใหญ่แล้ว น้องไม้ไม่ต้องเด็ด โอ้ย สีปาดเอา มันป่งสวย
ๆ ได้แต่ลักเบิ่งลักนี่ เอาเป็นตัวนี้แล้วมันงามพักนี่เนาะ เอาตัวนี้
เออ เอาเลยเฮ้ย ตัวใดต้นใหญ่เลย เออ เอาได้ มันงามพักนี่ซะหน่อยเนาะ มันใหญ่แล้ว เอาเลย
ทุกแลง
บุกเอากันจะ
แสงตะเวนอ่อนเห็นงามงอนเพิ่มพูนอยู่สวน อยากฝากฮักนาง แต่ว่าบ่หานย่านนางบ่มีเยื่อใย ได้แต่คิดคิด
มันกำลังสวยเลยเด้ ผักเราเนาะ ก็มันก็เขียวเลยเนาะ
น้องหมายเก็บสิ แต่บ่กล้าเคยเอ่ยคำจะฝากฮักนาง งามนางตุ้ยจับหัวสวน
หานะอันดอกสองต้นนะ
ส่งรอยยิ้มนวล
เอ้ย เอาโลดตัวนี้นะ มันงามผักบัวเลยให้เอาโลด เออ ตัวใหญ่ๆ นะเอาโลด เฮ้ย ตัวใหญ่
หมากพริกเรานะ งามงามหมากพริกเรา
เออ คันอยากกินพริก คันอยากกินแจ่วเกลือดิบก็ลักเอาหมากพริก
เออ หรือว่าสิเอา เออ แม่น เอาหมากพริกไปเฮ็ดแจ่ว ไปเฮ็ดแจ่วอีนั่น
เอาก็ลักเอา อย่าว่าดังเนี่ยเขาได้ยิน
คนงานสวยนะคะ กินลวกผักนี่แหละ
สวยเหรอเฮ้ย สวยไหมคะ
เจ้า
เหมือนพ่อฉันเลยอะ
แม่เสี่ยว เจ้า
สวยเหมือนเจ้าของคนปลูกไหมคะ
อือฮึ
เจ้าก็ดูคนปลูก
สวย ดอกก็ใหญ่เหมือนเจ้าของคนที่ปลูก คนที่ปลูกก็ตดใหญ่นะคะ
แต่ตดเหนือลมไม่ไหวนะ
จ้า ตดแล้วก็ซ้ำนะคะ ตดออก
เอามันเบิดนี่
เออ เอา
นั่นนี่
เออ เอาโลด ตัวได้ใหญ่ไปตะกินเลย เอาโลด
เอามันเบิดนี่มันใหญ่
แล้วแต่เธอ เอาโลด ให้เลือกเอาตัวเป็นลำใหญ่ๆ มันจังแซ่บ
เขาเราจะกินหลาย
โอ้ย มันลวกอะ มันบ่ได้กินผู้เดียวก็บ่อิ่มซ้ำนั่นนะ
น้องไม้ใส่นะได้คือเต็มกระตาตะกร้าไว้แท้
มันลวกอะ มันได้สิหน่อย เฮ้ย เอาโลด เอา
นี่ไงนานนี่
เอาโลดนะ
มันขี้ไล่นี่บ่
ขี้ไล่ก็เอาโลด บ่งกินแล้ว เออ เอาโลดเฮ้ย
เอาบ่ เอาไปให้ขี้มากไปเปิ้ล
บ่ ไว้ให้คนที่ห้าสิกินดอกตัวขี้ไล่นี่ นี่เอาตัวนี้ก็เอาโลดนี่ มันหน่อมันใหญ่เลย เออ ผักโบเลยได้นี่ ผักโบ
เอาบ่
ผักโบบ่ได้กลับได้นี่นะเฮ้ย
ไปเลยบ่
ไปเลยได้ดีนะ
อันน่ะบ่แม่นผักบัวหัวบ่
ผักบัวเลื่อย ผักเตียว บัวแบง
อ๋อ จะเอามาเสียบ
อันอีเมียใหญ่เอาให้มาปลูกแล้วเอามาปลูก
เมียใหญ่
มันเป็นเมียน้อยเหรอ
จ้า
แม่เสี่ยว เจ้าอย่าไปยอมนะ เจ้าสิเป็นเมียน้อยบ่ได้
เมียน้อย
เมียเก่าคนนี้
เสียเป็นเมียน้อยกับเมียใหญ่แพงเด้อ
ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
เมียใหญ่แพงเด้อ
ยังคือเก่า
เมียมันบ่ได้แพงคือเมียใหญ่
บ่เคยมีเมีย
ไปน้ำมันตลอดตลอดก็มันบ่ได้คิดฮอดเมียใหญ่เลย เมียใหญ่มันฮอดเด้อ
เอาเมียมาเลย เอาเมียมาเลยอาย ใหญ่บ่ เอาผักอันนี้จะไปหยังมัน
บ่ได้เอาไปหยังแล้ว เห็นมันขี้ไล่ก็ชอบๆ ออก
พอแล้ว มันหลายแล้ว
บนโลกอะมันสิได้กิน
ลวก
เต็มกระตา
กินยังสิกินหลาย
พอบ่ พอบ่เฮ้ย พอบ่ บ่ไปใส่แจ่วบ่
หอมบ่
เออ เอาแจ่ว
มึงเอาไปเอฟ
หมักพริกดิบเอาบ่ ลักเอาของเขาเจ้า อย่าเอาดังไร อย่าเอาดังไร ให้เขาได้ยิน ลักเอาของพี่เขย
ลักของเขายังเว้าดัง
โย่
เดี๋ยวมันแก่แล้วกินมันบ่ทัน
ผักหอมมันนะ คือมันแก่ไว้ดีคาน เฮาฮอดผู้เคียววังสะเต๊กับผักบัวนี่มันขึ้นแล้ว
เท่านี้ก็พอเลย
แล้วมันจะปรุงเนาะ เฮ็ดคือสันนะสลกมันบ่ปรุงเลย เฮ็ดคือเธอน่ะมันปรุงไหมเนาะ
เดี๋ยวไปก็ลวกตอนกินเก่าอยู่นะ
อือฮึ ไปตามตอนลวกเด้อครับ
อยู่เฮ้ย
อันนี้นางแมวหรือนางเสือ จะเป็นนางแมวหรือนางเสือเฮ้ย
ลิง
โอ้ย คือแจ้ง
ลิงใส่เสื้อแมว
<laughs> ยังเจ้าผัดเล่น เจ้าผัดเอาเทน้ำใส่เอื้อยเจ้า โอ้
เสือเปียกเบิดกู
ให้เสือบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอาน้ำสาดเสือนั่นแหละ เสือกับเสือแมวนี่
เปียกเบิดแหละ
ก็สวยอยู่นะ พอดีลวกกินอร่อยอร่อย เพื่อน
คือเว้าคือบ่าวน้ำนะ ผักกาดซ้อมอยู่แต่คนละซ้อม ของเฮานะมันลักลีซ้อมนะมันน้อย
<laughs> ผักกาด
ของบ่าวน้ำบ่าวเอื้อนะมันบ่ได้ลักลีซ้อมนะมันใหญ่
ผักกาดซ้อมแต่คนละซ้อม
ซ้อมเบิ่ง ซ้อมเบิ่งก็จะซ้อม ซ้อม ซ้อมเบิ่ง
มีได้สิได้มากอันเนี้ย
ไอ้บักพริกเจ้านั่นนะ น้องไม้
เอาไว้อยู่พุ้นเด้อบักพริกนะ
น้องไม้เขาเอามาไว้ในนี้ค่ะ มันก็ลวกได้ทีละหน่อยนะสิ โอ้ ลวกสองเทื่อเอา ผักสดๆ จ้า ผักสดๆ จ้า ลวกสองเทื่อเอาจ้า ลวกสองเทื่อเอา
เทื่อเดียวบ่ได้
บ่ได้เฮ้ย มันหลายโพด
ก็กำลังตำแจ่ว แจ่วปลาแดก
ใส่บักกอก
ไหนบอกว่าไม่กินปลาแดก
ก็กินเป็นบางครั้งคราว
เธอบอกว่าเธอไม่กินปลาแดกไงลิซซี่
ก็ไม่กิน
เมื่อวานนี้ยังอ้วกแตกอ้วกแตนอยู่เลย กินปลาแดก
แหละ
ของกินเราวันนี้ก็เบาๆ ผัก
ของมือสาม
ตำปลาแดกนะคะ
มาอุ่นของมือสอง
อีหยังของมือสองนะ
ชูรสนะใส่จังอันจัง
ฮะ
นี่ได้นี่ แต่ว่าตัวนี้นะของมือสาม
ตายแล้ว
นี่ของมือสาม แต่เขากินมือนะ
กับข้าวก็มีมือสองมือสาม
อุ่นปนก่อน
อุกใจ
จะปนปลาทูเมื่อคืนนี้กินกับลวกผัก
หอมอีหลี
มากินข้าวพี่น้องเอ้ย มานี่ อาหารของเฮามื้อนี้
กินข้าว
ผักแจ่วปลาแดกแซ่บ
จักสิกินอัน
อาหารน่ะจนเต็มโต๊ะ
ลงนั่งเลย
จนเต็มผ้าขาว
ป้า ของกินคือเรือผ้าขาวเฮ้ย
เจ้าเสื้อ
มาน่ะแม่ เอิ้นลูกเอิ้นผัวมากินน่ะแม่
ตอมมาเด้อ
ตอมมาเด้อ มาเด้อ
ตัวมาเด้อ ตัวนี้มันลีลาเด้อ
ลีลาปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเด้อ เอามาสั้น
เอาลงทางลุงก็ได้เฮ้ย
ติ๊บข้าวน่ะคือหลายแท้
ค่อย
อันนี้นะ
ติ๊บข้าวคือเอามาหลายแท้ มาเลยแม่มอม
จักสิกินอันใด
ติ๊บข้าวนะมันบ่แม่นข้าวเย็นบ่ เบิ่งคักๆดู
ก็กินได้
มาไหม ตัวมาหลายแท้ เออ นี่ข้าวเย็นแต่เมื่อคืน ไผเอามานั่น ตรงไหม
มาแม่จอม
ตอมมากิน
มาเด้อ
ไปเถอะ
เจ้าไปแบบ
กินผัก
แซ่บเลย ผักนี่ต้มผักนี่เป็นตะกินแต่ว่า
กับแจ่วปลาแดก
ให้กินน้ำนี่เด้ใช่ไหม ที่มึงนี่เด้อผักนี่เด้อ
สวัสดีจ้ามาด้วยกินกับพี่น้องว่าจุกุทุกคนจ้า มื้อนี้กินปลาคังในไฮว่าไปหาเขียดมื้อคืนมื้อวานมันเมื่อยมื้อนี้กินปลาคัง
เฮ้ยปลาแดก
เครื่องปลาแดก
ปลาแดกรัวๆที่สว่างเออก็แม่นเขาว่าก้อยปลาแดกเลยเนาะ
ปลาแดก ปิ้งบ่
สัน
ฮะปิ้งก่อนบ่ไง
ปิ้ง ย่ามันมีสุกบ่เลยนี่นะ
ถามเบิ่ง
ย่าไอ้เพิ่นน้องไม้มันย่าควายยางตัวจะตับมัน
ปลาไหนเดี๋ยวทางเขา
เกี่ยวกับมันตาม
ตับแก่ที่ปลาแดกนั่นเนาะ
แม่นบ่
ก็อยู่ต่ำจะไปให้อยู่หากินกันได้ปลาแดกนี่
เนาะ
ถ้าตั้มแต่ปลาแดก
แล้วก็เอาตู้ไว้ เอาตู้ไว้ เอาตู้ไว้กินได้หลายมื้อ
เขาบ่สู้
เฮ้ยเอามา
ให้หน่อยซุป
เฮ้ย
มันบ่
เขาบ่สุก
มา เขาไปแต่ใส่เลยจกมาเบิ่งดูเฮ้ย
เป็นอะไร
จกมาเบิ่งครับสิเบิ่ง
มันบ่สุก
บอกตอมว่ามันบ่สุกบอกตอมว่า
เอาเป็นเม็ดข้าวสารเนี่ยมั้ย
นี่ยังเป็นเม็ดข้าวสาร
ไปเฮ็ดแนวใดอลีได้ทั้งลุ่มนะยังเป็นแม่ข้าวสารอยู่อลีจกขึ้นมาก็ดีนะ นี่
บ่ได้
เออเนี่ย
แสดงบ่แม่นคล้ายๆแบบ
กินมึงด้วยมันเป็นอะไรบ่ได้ดิ้นคือไม่อันนั้นบ่บ่ได้เออเออ
บ่ได้ตกใจก็นั่งเจ็บ
เราจกลงไปมันแข็งเลยเนาะเอาว่าเลย
ข้าวตำมือห้องอ้า
แกงเฮ็ดบ่เฮ็ดตับควายเนาะ
จกลงไปคือข้าวแข็งกระดอนตึง
ไปแบบจะได้มันต้องไปหากินตักสิ่งหน่อยเขาจะกินนะแต่ว่าเดี๋ยว มาเด้อ
ชอบ
มาลูก
กินผัก
ไปไว้ถ้าว่าตับมันเป็นซานเลยนะ
กูเลยตับเป็นสาร
งัว
บนประตูนี่ก็แซ่บเลยเฮ้ยโอ้แล้วอันนี้นะแต่ว่าจะส้มอยู่ อยู่บูดบ่
<laughs>
แล้วมาจี้มันต้องแตกต่อไปแล้ว
กินข้าวกับหยังเด้
มาลูก
ข้าวกับผัก
ข้าวกับหยัง
มามามา
มามา
ทำกับยา
คุณ
ทำกับยา
หวัดดีป้าลุงไว้ไว้หวัดดีป้าลุงค่ะ
สวัสดีสวัสดี
จะกินนมไว้ไว้ลูก
สวัสดีสวัสดี
หวัดดีบ้าง
จ้างกับมีหวัดดียา
อย่าอีกแล้ว
ก็นอนตื่นแล้วเนาะ
ยายายา
เอาก็โอ้
ไปผมเบิ่งหมูไปไป
เอาหน้าลงก่อนโอ้
เบิ่งหมูไปเบิ่งหมู
ญาติภาษีเด้
ไปเบิ่งหมู
ญาติภาษีมาขอสิป้อนข้าวเนาะเบิ่งข้าวกินข้าวเนาะ
ขอดเข่า
ข้าวมีกินเลยกินแถวกินแต่นม มามา
กินหลายหลายอ้วน
ขนาดเราบ่กินข้าวได้แล้วนะ
เขาบ่กินกินแต่นม
ใช่ยำได
ไปกินข้าวแล้วจะจำได้อะ
เขาบ่กินกินแต่นม
ลุงมาเด้อลุงเด้อ
พ่อแม่ไปหน่อย
ข้าวเด้อมาเด้อมาเด้อ
เรียกมาเลยมาเล่นนี่มาแล้วถ้าเหือแล้วนะดิ้นใช้อย่าง
บูนลง
มันจะกินข้าวกันได้ไง
ตาปะนั่นเนี่ยตามกะลูก
ยันประมาณกินน้ำซ้
ตามซุ้งสิ
กินยังกิน
ำประมาณจะกินข้าว
โอ้ยกินนะครับกันโอ้ย
ประมาณจะกินข้าว
กินนะครับกันโอ้ย
น้อยอยากกินคำถามเด้อน้อย ยำมาหน่อยสิ
มาถึงที่ดื้อได้เป็นมาแล้วมันห้าขามาทำนี่
ก็มาจะกินข้าวนอก
กินน้ำมันก็โอ้
ยกินข้าวขาวเอากิน
น้ำตาก็โอ้
หวยลาวออกอะไรเลย
เห็นไหม เมื่อคืนวันเนี่ย
มันพูด
ลืมเบิ่งว่าเลขออกยัง
ลมมาจักหน่อยก็อยากหนาวเลยได้
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวกับปลาคัง
แล้วเรามาสั่งยาหมูเขาบอก
อย่ามูไอ้จัก
เกินปะ
จับพลอย
มันได้ลูกมือ
กินแล้วข้าวนะหัวย่ายมากินน้ำข้าวแล้วแม่
วางวางอ่ะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ตัวเช้านี้ให้อยู่บ้านหนองของไผ่
โอ้ยตรงไปยังหอดพุ่น
ก็กิน
มาหน่อยมาหน่อยมากินข้าวไอ้
รถบ้านนาหว่าบ่จ้าอีได
มาหน่อยจะมากินข้าวอ้ายได้เนี่ย
เอาไปเบิ่ง
มาน้อยน้อย
เขาอันนั้น
เออ
กล้วยเขาอันมดลูกปีนออกเอาเข้าบ่ได้มันออก
มาน้อยต้องขอไปแซ่เขาตีมา
ของข่อยนี่ก็บ่แม่นมันปีนเท่าหรือบ่นี่
พ่อเนาะ
ไง มันลูกข่อยนี่ก็บ่แม่นมันปีนหรือบ่นี่นะ
ไงแน่บอก
เขาเอาข้าวเท่าไหร่
ลูกมันใหญ่ไปจังปีนนั่น
บ่เลยมันได้วิทย์พอแห้งแล้วมันก็ มันเบ่งบ่เศร้าผู้เจ้าผู้บอกแต่ว่ามันเข้า
เฮ้ยเอ้ยคันมันปีนก็เอาเข้าบ่ได้ได้แล้วว่าแล้วผู้เป็นหมอแล้วว่าต้องตัด
บ่ได้
ข่อยนี่เอาผัวมา2-3 เดือนแล้วยังบ่ได้มีลูกอยู่เดี๋ยวนี้นะมันลูกพุดข่อยปีนบ่จัก
วานติ วานติ
เฮ้ยอันนี้นั่นคันมันลูกเธอปีนต้องซักยาดีมันลูกของหมู อยากสิเศร้า
เดี๋ยวเฮ็ดจังไดกับมันมันขามันบ่
บ่
เออ เขาก็สิขาบ่ขาก็เอาขึ้นรถแล้วมันจำเป็นเลย
เออมันปีนแล้วมันบ่เศร้า
เบิดได้พี่ มันคืออากาศมันก็ไข่เลยว่ะ
แล้วแม่มันบ่เศร้าบ่ครับมันนะ
บ่แล้ว
เออตัดทิ่มก็บ่ดีบ่
บ่ได้
มาน้อยมาน้อยแค่ผักเนาะ
รับการบ่มีเนี่ย
บ่คือคนเลยเนาะ
เออคนน่ะมัน
คืนนี้ก่อนลูกคืนนี้ก่อน
ควายกันมีมดลูกจนปีน
เดี๋ยวให้มันจะได้ลูก
บ่แม่นล่มแห้งบ่มือมันได้ลูกอ่ะแต่มันจังปีน
เดี๋ยวว่ามันขึ้นไปได้อยู่ขั้นปลายแล้วมันกิ่งลงมาเลยปีน
เฮ้ย
ได้แล้วแต่ว่ามันหมดลูกมีปัญหามันเครื่องมันเด้งมัน
ทุกคนมันสิทางพระเจ้านะมันแหลมนะเบิ่งเบิ่ง
ล่มแห้งเนาะมันปีนเลย
ตีมาหน่อยเอาไว้นี่มันมาจังพอตีเนาะตีมาหน่อย
ใจบ้ามันอยากกินข้าวตัวค่อยอาหมาแล้วแม่
กินแต่ก็มานี่
กลืนนะลูกกลืนนะอ้ามึงเนาะ อ้ามึงกลืนสิก่อนอย่าอม
การเลี้ยงหมูให้เพิ่น
ข้าวนะครับแต่แม่นยังแพงอยู่เลยเฮ้ยเนาะแพงนะเนาะเฮ้ยแพง
กลืนกลืนลูกกลืน
บันแห้ง
เฮ้ย
กลืนละหน้าบ่กลืนแห่งขายซ้ำ
เขาไม่นี่แหละพอเจียวกินไม่ตั้งแต่ก็ยังบ่ทันแล้วก็ได้ให้หนึ่งต้องให้กับมันตีโปโบไปกินโลด หาม กินทั้งอ้ายกันโอ้ย
อมเข้าไปละขายทิ่มเลยเด้นี่
เนื้อเขาแข็ง
ปีหน้าเป็น
ๆเป็นข้าวเต้ากันเขาเนี่ยเป็นข้าวเย็นเลย
เออต้อมลังเธอก็เป็นนะผู้นึ่งได้อันนี้นะมีที่แม่นข้าวแดงและข้าว11อยู่ได้นี่นะ
ข้าว11นี่กัน
นึ่งมีเฮิง
เป็นนะผู้นึ่งได้ลังเธอก็
มันมามีเฮิงว่ะ
ลังเธอนั่นนึ่งนะมาทั้งกาการและเท่าแล้ว
อะไรอย่าง
ข้าวเนาะ
เข้าไปเป็น
เอาไปเต้น
อืม
จะกินบอก
ร้อยไม่เมดอยู่จักแล้วล่าว่ามือนะข้าวสาวนำเอาซื่อ
อื
มาเนี่ย
ม
ซ้อนน้ำแล้วก็มาหนึ่ง
เขาบอกมา
บ่
ก็ทอดน้ำช่วยช่วยทำหนึ่งแล้วก็คนๆแล้วว่า
นั่นป้าไม้กินข้าวลูก
เอาไปนึ่ง
มันก็แข็งเลยเนาะ
ป้าไม้ยังกินข้าวนอกเด้อมาป้าไม้มันกินข้าวร้าย
มันสิ
อืมเก่งเลย
เด้อ
มันสิหนึ่งชุกจังใด
ล่ะ
มันมือทุกดอก
เออ
ข้าวกินข้าวเก่งเลย
เฮาก็ต้องมาแม่นบ่ ว่าหรือว่าข้าวหน้าก็ไม่ถึง
เอามาบ้านบ่
เอาจะมามา
มาเพราะมันบ้านเลยเอาบ่
เอา
เข้ามาบัดมัน
เอา
ก็หนึ่งมันก็บ่ได้แล้วมันก็เป็นนะ
นายดิ กินไหนที่ย่ำหินไข่แต่หินคอยแห้วอย่างดีอยู่
เราจะกินข้าวย่ำป้อนข้าวหมิดอะไรกิน
อืม
เห็นมาข้าวมีกินมีมนให้มีมนมีซื่น
ยำมัน ยำพอใหญ่ซ้ำนี้ยังยำเข้าอยู่บ่
โอ้ยกินทั้งไอ้ก่อน กินทั้งไอ้ก่อนโอ้ย
ย่ำข้าวหมิดเอาข้าวหมิดแล้วเรานี่กินได้มันอมแล้วมันขาย
โอ้ย
กูร้อยอย่างไอ้ข้าว
โอ้เฮ้ยอีซี่มาโลซันกินเด้อ อีซี่มาโลซันกินทั้งไอ้เซเด้อ
ข้าวกูร้อย มันจะมาดิ้นมักลีโอกับเลี้ยวห้ากับมีเห็น
พอมีขึ้นน้ำเลยไปทำไม
นี่เด้อลีโอ
ฮัลโหล
ทั้งเยอะ
ลีโอบอลนะคนนี้ อันนั้นมีมักลีโอ
มาเดี๋ยวน้ำลุงลีโอมา
ฮันเนาะ อันนั้นลุงลีโอนะคนนี้
ลีโอโจ้
เดี๋ยวลูกอีหัก
เออชื่อลีโอบ่
อืม
เอาหักลีโอเวิร์นละลีโอ
อืม
เวิร์นกันแล้วว่าส่วนกินไก่อะไรนี่
แล้วเวิร์นแล้วก็แล้วเลย เวิร์นกันแล้วเราจะกินไก่
เวิร์นแล้วก็แล้ว
หักแล้วก็โห่กันทางกันนะนี่ ทางผัดแม่
หอม
ยันมุอุดเลย
เบิ่งแข้งขาเรา
มุอุดปุระมุอุดปุระ
หักแล้วก็บักโห่แต่ว่า
มุอุดปุระจะมากินข้าวนอกมากินข้าวข้าวมุอุดจะมากินข้าวเท้าได้มาพอแซ่ตอกนะ
หักมันบักลีโอ
แซ่ถือแซ่มาเด้อครับมุอุดมาแล้วตีมาเด้อ ตีมุอุดปุลอยเด้อตีป้าไม้นะตีป้าไม้นะพอดี
ลวกผักแจ่วปลาแดกแซ่บลีลา
แซ่บลีโลกว่าของกินอีก
เออมันจะไปหาหาเขียดหามากับบ่กิน
ข้าว
บัดบุญถ้าบ่ต้องไปซื้อซีนเฮ้ย
โอ้ยลวกผัก
ไปขอไปแดกมา ลวกผักแล้วก็ต่ำกินเนาะเอ้ย
ประเด็นปนาโลเขาบอก
แล้วก็เปิดเพลงเต้นเมาปลาแดกบาด
เนาะ มาประแดก
คำ
ดองไม้เมาแดดวันนี้เต้น
มึงว่าสิข้าพเจ้าหมอลำจะไปเต้นอาหารที่ใช้ปีนี้นะ
บ่จ้างบ่มันไปเงินมัน
กินข้าว
เต้นในเฮือนนะเอ้ย
กินข้าว
ยังดีได้
มาได้เชิญ
เขาบ่จ้างหมอลำ
ไม่เหรอ
จ้างเฮงดี
เจ้าบ้านแล้วนะ
ฮะ
เจ้าบ้านแล้วนะไอ้เต่าบอก
ดีจังใด
ต้อมมือวันที่เช้า
พอเดียวมักอันนั้นหัน
แซ่บนะคะ
โยผู้หญิงมันก็มักพระเอกเพื่อจะไปมักนางเอกเนาะ
กินข้าวแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนนอนตื่นมาเราจะไปทำอะไรไปแกะไม้เหรอ
ไปแล้วก็ไป ทำไม่เหนื่อย
แต่ว่าแต่เก่าตะกี้นะมันไปอยู่วงอีแพรวเผา พระเอกมันนะมันมา
เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องค่ะ